นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ชีวิตของ ศาสนิกชน กับทุกศาสนา เริ่มต้น ด้วยความเชื่อ แต่บทบาท และหน้าที่ ของ ศรัทธา ความเชื่อ ในบรมพระพุทธศาสนา จะแตกต่างกับ ในศาสนาอื่น ส่วนใหญ่ อาตมาก็เคย อธิบายว่า ศาสนา ในโลกนี้ เราพอแบ่งได้ว่ามีสองกลุ่มใหญ่ๆ และสองประเภท หรือสองระบบ ระบบหนึ่ง ตั้งชื่อว่าระบบความเชื่อ อีก กลุ่มหนึ่ง เรียกว่าเป็นระบบ การศึกษา พุทธศาสนาของเราอยู่ในกลุ่มที่สอง ไม่ใช่ ระบบความเชื่อแต่เป็นระบบการศึกษา หรือถ้าใช้คำ สมัยใหม่หน่อยก็เรียกว่าเป็นระบบการพัฒนา เป็นระบบรพช เร่งพัฒนาชาวบ้าน พร้อมด้วย พระภิกษุสงฆ์ทุกคน ที่เข้ามาสู่ พระพุทธศาสนา อาตมาจึงมอง เห็นปัญหาของเราในสมัยนี้ว่า คนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจ ศาสนาของตัวเอง เลยไปมองว่า เป็นศาสนา ประเภทที่หนึ่ง คือระบบความเชื่อ แต่ไม่ได้นับถือ มันไม่ได้ปฏิบัติ ด้วยความเข้าใจว่า เป็นระบบการศึกษา คำสอนของพระพุทธองค์เหล่านั้น ล้วนแต่เป็นเครื่องมือ ที่จะ นำผู้ศึกษาและปฏิบัติตาม ให้ได้พ้นทุกข์ ไม่มากก็น้อย ให้ได้ถึงความสุขไม่มากก็น้อย แต่เป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง เพราะท่านสอนว่า ธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ตายตัว จะดีจะชั่ว มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คือดีไม่ใช่ว่าจะดีตลอดไป โดยเสมอไป คนชั่วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องชั่วตลอดไป คนดีก็ยังทำความชั่วได้เป็นบางครั้ง และคนชั่วก็ยังทำความดีได้เป็นบางครั้ง คนที่เคยทำความชั่วไว้ในกาลก่อน สำนึกบาปกลับตัวเป็นคนดีก็มีเยอะ คนที่เคยทำความดีไว้ แล้วก็ประมาท ลืมตัว กลายเป็นคน สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ เพื่อน เพื่อนโลกก็มีเยอะ ในเมื่อธรรมชาติของมนุษย์เป็นของไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงได้ พวกเราก็น่าจะสนใจ ในวิธีการที่จะให้ การเปลี่ยนแปลงที่ จำเป็นต้องเกิดขึ้น ให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์ ให้เป็นไปในทาง ที่ เราปรารถนา และคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นวิชา ที่จะช่วยให้เราอยู่ในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลง โลกที่ไม่แน่นอน โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ หรือถ้าเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์น้อย แต่เมื่อเราเป็นทุกข์แล้วสามารถแก้ปัญหาของตนเองได้ เป็นที่พึ่งของตนได้ ทั้งนี้ก็เกิดจากความ เข้าใจ เบื้องต้น ของพระพุทธศาสนาแล้วว่า ชะตาชีวิตของมนุษย์ ขึ้นอยู่กับมนุษย์ ไม่มีพระเจ้าสร้างโลกที่ไหน ไม่มี เทวดาพรหมที่ไหนที่จะดลบันดาลให้ ชีวิตของเราเป็นอย่างไร ขอให้เข้าใจว่าอาตมาไม่ได้ปฏิเสธ ในเรื่อง อมนุษย์ หรือสิ่งที่ ตาคนธรรมดามองไม่เห็น อันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นที่เราควรจะ สนใจ และเข้าใจ ก็คือผล ต่อสิ่งเหล่านั้น ต่อเรา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า มีจริง เทวดาก็มีจริงผีก็มีจริงอะไรๆก็มีจริง อย่างที่เขาว่ากันอันนั้นเราก็ไม่ต้องไปเถียงกับเขา แต่พระพุทธองค์ ตรัสว่า ชีวิตของมนุษย์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ชีวิตของมนุษย์ขึ้นอยู่กับ ตัวมนุษย์ ถ้าหากว่าเราทำความชั่ว จิตใจของเราก็หยาบลง แล้วมันจะมีผลต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเป็นผลของความชั่ว เราจะไปทำพิธีกรรม อย่างไรก็ตาม เราจะไปอ้อนวอน ใครก็ตาม ก็ใต้ตัวของธรรมชาติที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมยังมีอยู่เหมือนเดิม จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ไม่เกี่ยว มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่ยังยังไม่เชื่อในกฎนี้ จะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ได้ยากมาก เพราะเป็นการเปิด ทางไปสู่ความงมงาย เป็นการส่งเสริม ความอ่อนแออยู่ในใจ ความหวาดกลัว ความรู้สึก ที่ยังคงเหลืออยู่จาก สมัย พันๆปีที่แล้วหมื่นๆปีที่แล้ว ซึ่งมนุษย์ยังไม่รู้เรื่องอะไร กลัวอะไรทั้งหมด แต่ไปเข้าใจว่าฝนตกเพราะเทวดา อันนั้นก็เป็นเพราะเทวดา ฝนตกก็เพราะเทวดาฝนแรงก็เพราะเทวดา อากาศร้อนก็เพราะเทวดาอากาศหนาวก็เพราะเทวดามีลูกมากก็เพราะเทวดาไม่มีลูกก็เพราะเทวดาอะไรๆก็เป็นของเทวดาไปหมด แล้วต่อมาก็เลยกลายเป็นของพระเจ้าฝนตกก็เพราะพระเจ้าโปรด ฝนแรงก็เพราะพระเจ้าไม่โปรดพระเจ้าโกรธ มีลูกมากเพราะพระเจ้าโปรดไม่มีลูกพระเจ้าลงโทษ ทั้งหมดนี้ไม่ว่าเขาจะเรียกสิ่งที่เขานับถืออย่างไร ก็ล้วนแต่เป็นการไม่ยอมรับผิดชอบ ชีวิตของตัวเองอยู่ดี ดังนั้นพุทธศาสนาจึง เป็นศาสนาที่แหวกแนวพอสมควร ท่านบอกว่าต่อจากนี้ไปไม่ต้องมี แพ้รับบาป ไม่ต้องสัตว์ทอดอีกแล้ว ให้รับผิดชอบเรื่องของตัวเอง นี่เราดี เราชั่ว เราเป็นอย่างไรก็เป็นเพราะกรรม กรรมในอดีตบ้าง แต่กรรมที่สำคัญที่สุด คือกรรมปัจจุบัน สำคัญกว่ากรรมเก่าทั้งมากทีเดียว ทางพุทธศาสนา มีคำสอน ที่แยกออกไปเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เป็นมรรคเป็นผล สามารถ จะแยกแยะออกไป หลายอย่าง แต่ในขั้น มรรคหมายถึงว่า สิ่งที่เราต้องทำ นั่นเป็นคำสอน ที่จะป้องกัน กรรมชั่ว ให้เรามั่นคงในกรรมดี ให้เราเดินไปถึง ขั้นที่ หมดกรรม หรือพ้นกรรม ซึ่งเรื่องนี้ก็พูดไม่ได้มันเป็นเรื่องภาษา แต่ท่านให้เรา พูด ให้เราสนทนากันให้เราคิดพิจารณาไตร่ตรองในเรื่องนี้ เรื่องว่า ทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ ในชีวิตประจำวัน นี่แหละเรื่องของศาสนานะศาสนาไม่ใช่ เรื่อง ของวัดของวาไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์ ไม่ใช่เรื่องที่จะสนใจเฉพาะอาทิตย์ละวัน ทุกวันพระจึงมา มาวัดมาคิดในทางธรรม แต่นี่มันก็ไม่พอ ในพุทธศาสนา สนใจคุณภาพชีวิตของมนุษย์ในชาตินี้ในชาติปัจจุบัน เรื่องชาติก่อนชาติหน้าพูดกันบ้าง เพราะมันเป็น เรื่องที่ไม่พูดไม่ได้ แต่เราย้ำเราเน้นอยู่ในเรื่อง ปัจจุบันชาติ ในเรื่องคุณภาพชีวิต คำนี้เป็นคำลึกซึ้ง เราทุกคนควรจะมาคิดดูว่าเอ๊ะการมี คุณภาพชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตมีคุณภาพเป็นยังไงชีวิตไม่มีคุณภาพ เป็นอย่างไร น่าสังเกตว่าตั้งแต่ ทางรัฐบาล มาพูดและนักวิชาการมาพูดเรื่องคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความหมายของคำนี้ก็ค่อยเพี้ยนไปเพี้ยนไป จนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นเรื่องวัตถุไปหมด เขาไปอ้างว่าเป็นการพัฒนาประเทศชาติมีเรื่องคุณภาพชีวิตด้วย ก็ใช่ อันนี้ไม่ว่าแต่สำคัญที่ว่าคุณภาพชีวิตในความหมายของเขากับคุณภาพชีวิตในความหมายของเราเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้นี่เรื่องภาษาเราต้องละเอียดนะ บางที่สองคนพูดไม่รู้เรื่องกัน เพราะอะไร เพราะใช้ภาษาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่พูดคนละภาษานะพูดภาษาเดียวกัน แต่เพราะคนหนึ่งเข้าใจความหมายของศัพท์อย่างหนึ่ง อีกคนก็เข้าใจอย่างหนึ่ง เขาก็งงว่าทำไมพูดกันเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องกัน พูดภาษาเดียวกัน นั่นคุณภาพชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีมันคืออะไร ทำยังไงเราจึงที่จะมีคุณภาพชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเช้านี้ก็คงไม่มีเวลาพอที่จะ พูดทั้งหมด แต่วันนี้ก็อยากจะ พูดถึงเรื่อง ศรัทธาและความเชื่อ ในเพราะความเชื่อ ในกฎแห่งกรรม ถ้าเราไม่เชื่อ ว่าชีวิตของเราเป็นไปตาม สิ่งที่เราทำคำที่เราพูดและความรู้สึกนึกคิดอยู่ในใจ เราก็ต้องหา ที่นอกตัวเราอยู่ตลอดเวลา รู้สึกกลัว กังวล ก็หา สิ่งนอกตัวเรามาปลอบ มาปลอบใจ หรือช่วยให้เราไม่ต้องคิดในเรื่องนั้น แทนที่จะหยุด เรามาพิจารณาตัวเอง และยอมแก้ไขตัวเอง กลับไปไม่ยอมรับปัญหาเลยก็มี บางคน เครียดมาก วุ่นวาย ก็ยังถือตัวถือตนไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นทุกข์ อันนี้จะเป็นกิเลสของผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายมีปัญหา ยอมรับ สารภาพปัญหาให้กับคนอื่นเหมือนกับเสียศักดิ์ศรี นี่ก็เป็นความคิดผิดของ เพศผู้ชาย ตรงกันข้ามกับผู้หญิงมีปัญหานิดเดียว ก็ต้อง ต้องบอกต้องต้องบ่นต้อง พูดยาว ทั้งสองอย่างเรียกว่าสุดโต่ง สัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็น ความเข้าใจในเรื่องชีวิต และโลกที่เกิดขึ้น ในจิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัติ และอาศัย ศรัทธา ใหญ่ สัมมาทิฏฐิ บอกว่า ทุกข์และสุข จะอยู่ที่เราเราเป็นผู้ผู้กำหนด ทีแรกเรายังไม่เห็นมันยังไม่เป็นทิฏฐิเท่าไหร่ เลยต้องอาศัยความเชื่อไว้ก่อน เชื่อในการกระทำของตัวเอง ทำความดีแล้ว ไม่ต้องสงสัย ว่ามันจะมีผลอย่างไรเมื่อไหร่ เราทำด้วยความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ และความงดงามของความดี ทั้งๆที่ยังไม่เห็นผล ทั้งๆที่คนอื่น ไป ด่าไปว่าเรา เราไปมองเราในทางผิด เราต้องเชื่อไว้ก่อน นี่มันยังไม่เห็นนะ ถึงต้องเชื่อ ทำความชั่วเหมือนกัน เราทำอะไรไม่ดีทำครั้งแรกรู้สึกมันฝืดมาก ความละอายความเกรงกลัว มันก็ มันก็ฝืน แต่ถ้าเรา บังคับตัวเองในทำความชั่ว จะสังเกตว่า ทำครั้งที่สอง ง่ายขึ้น ครั้งที่สาม ง่ายขึ้นอีก ทำไปทำมาก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา ทำบางคนที่ทำความไม่ดีเป็นอาจินเป็นเป็นประจำเขาไม่มีความรู้สึกว่า บาป เพราะเขา ทำให้เขาสึกหรอกันความละอายความเกรงกลัวตรงนั้นไม่มีเหลือ เขาเลยรู้สึกเฉยๆเมื่อมีใครรังเกียจหรือไปว่าเขาก็กลับโกรธ เพราะเขาคิดว่า บาปนั้นต้องรู้สึกว่าบาปถ้าไม่รู้สึก มันก็ไม่น่าจะเป็นบาป แต่ที่เขาไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าเพราะไม่บาปเขาไม่รู้สึกเพราะเขาด้าน เราจะเชื่อความรู้สึกของตัวเองไม่ ไม่ได้ เริ่มต้น เชื่อตัวเองไม่ได้ แต่เราปฏิบัติเพื่อ จะได้เชื่อตัวเอง ในที่สุดแต่นี่ยอมรับว่าจิตใจของเรานี่มันยัง ถูกกิเลสครอบงำไว้มาก ฉะนั้นท่านจึงให้เรา ไปหาสมณะผู้สงบ ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปสนทนาธรรม ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม เพื่อจะ ได้ดู จิตใจของตัวเอง ด้วยความเป็นกลางมากขึ้นไม่เข้าข้างตัวเองมาก นั้นให้ให้รู้ว่าท่านสอนว่าอย่างไรดีอย่างไรชั่ว แต่นั้นนั้นที่ว่าเชื่อนั้น ไม่ใช่ว่า มองไม่เห็นเลย ส่วนใหญ่มันก็เห็น เพราะมันไม่ใช่เรื่องลึกลับ เพียงแต่ว่าท่านเตือนสติ พอเราหยุดมาดูพฤติกรรมของเรา เราเคยทำอะไรไว้เคยพูดอะไรไว้เคยคิดอะไรไว้ มีผลยังไงบ้าง เราก็เริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล แต่นั้นก็ยังเป็นความรู้อ่อนๆแต่ก็จะมีหลายกรณีที่มองไม่เห็นหรืออย่างมองไม่เห็น อาจจะทำให้เราสงสัย ในจุดนี้ เรียกว่าเชื่อทันไว้ก่อน แต่ความเชื่อ จึงเป็นขั้นตอน ในการ ปฏิบัติ ช่วยให้รวมพลังจิต ไว้ในการทำความดี ไม่ปล่อยให้ รั่วไหลออกไปด้วยความ ลังเลสงสัย และทำให้จิต สงบ นั่นจึงมีคำว่าเลื่อมใส ศรัทธา ที่ไหนเลื่อมใสที่นั่นจิตใจมันก็เลื่อมใสขึ้นมา ด้วยศรัทธา แต่เหมือนน้ำที่ขุ่นๆเมื่อ ฝุ่นที่อยู่ในน้ำตกตะกอน น้ำมันก็ใสขึ้นมา อันนี้ก็ศรัทธา ก็จะทำให้จิตใจเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นศรัทธา ของเรานั้น คือศรัทธาในการกระทำ ไม่ไม่ใช่ศรัทธาในทฤษฎี ศรัทธาของเราคือเชื่อมั่นว่าเราละบาปได้เชื่อมั่นว่าเราบำเพ็ญบำเพ็ญกุศลได้เชื่อมั่นว่าเราชำระจิตใจของตนได้ เชื่อแบบพุทธเนี่ยขี้เกียจไม่ได้นะ ไม่ปฏิบัติไม่ได้ เพราะความเชื่อของ ชาวพุทธถ้าพูดโดยสรุปก็เชื่อว่าชีวิตของมนุษย์จะดีงามด้วยการฝึก ด้วยการปฏิบัติ ผู้ที่ต้องการชีวิตที่ดีงามชีวิตที่มีค่า ชีวิตที่มีคุณภาพ ก็ต้องขัดเกลา เพราะเรา ยังไม่ได้ปฏิบัติ มันก็ยัง มันยังพยศอยู่มันยังไม่เชื่อง มันยังใช้ประโยชน์ไม่ได้ แต่ถ้าจิตใจของเราเอามาฝึกแล้ว มันก็จะมีผลอย่างน่าอัศจรรย์อย่างที่ไม่เคยคาดคิดไปเลย และความ น่าอัศจรรย์นี้มีไว้สำหรับ มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าเป็นชาวตะวันออกชาวตะวันตก เป็นผู้ชายผู้หญิงคนแก่คนหนุ่มคนสาวได้ทั้งนั้น เพราะทุกคนมีกายมีวาจามีใจทุกคนมีกิเลส ทุกคนมีศักยภาพที่จะปล่อยวางกิเลส ทุกคนสามารถเข้าถึง ความเป็นอิสระได้และเป็นสิ่งที่สูงสุดที่ควรจะได้จากชีวิตนี่เราเชื่ออย่างนี้ มันจะทำให้ชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไป เพราะเมื่อเรามี สิ่ง นี้เป็นสิ่งสูงสุดสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด คือการฝึกการพัฒนา การละสิ่งที่ไม่ดี การบำเพ็ญสิ่งที่ดีการออกจาก สิ่งที่มืดไปสู่สิ่งที่สว่าง ก็จะทำให้ท่าที่ต่อ การงานของเราของรอบข้างในครอบครัว ก็ดีในหมู่บ้านก็ดีในสังคมก็ดีเปลี่ยนไป เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในชีวิต สามารถเอามาใช้เป็นส่วนประกอบ ในการ สร้างชีวิตที่ดีงามได้ สิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ชอบ ที่ไม่พอใจหรือไม่น่าปรารถนาที่เกิดขึ้น เราจะไม่เสียใจไม่น้อยใจ เห็นว่านี่ก็เป็นสิ่งที่มาขัดเกลา สิ่งที่ช่วยในการฝึกฝน จิตใจให้สะอาดขึ้น ให้งามขึ้น เลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะรู้ว่าถ้าเราไม่ทิ้งธรรมะ ถ้าเราอยู่กับธรรมะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเข้าล็อกหมดเลย ไม่มีสิ่งใดจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ ถ้าเราไม่หันหลังใส่ธรรมะ หันหลังใส่ความจริง ไม่ยอมรับผิดชอบ กายวาจาใจของเราเมื่อไหร่ ก็จะเป็นทุกข์เมื่อนั้น ท่านจึงให้เรารับผิดชอบ สิ่งที่เราทำรับผิดชอบ การพูดของเรา รับผิดชอบการใช้จิตใจของเรา ฝึก กายฝึกวาจา ฝึกจิตฝึกปัญญา อันนี้คือชีวิตที่ดีในความหมายของพุทธศาสนา จึงได้บอกว่าพุทธศาสนาเป็นระบบการศึกษา ศึกษาและปฏิบัติ ศึกษาอะไรปฏิบัติอะไรศึกษา นี่แหละศึกษากายการกระทำศึกษาวาจาการพูด ศึกษาจิตศึกษาปัญญาศึกษาด้านใน มันสนุกด้วย ได้ความสุขด้วย แล้วได้ประโยชน์ด้วย เอาละวันนี้ก็ได้ ให้ข้อคิด บางเล็กพอสมควรแก่เวลาก็อยู่ที่ลอมเพียงแค่นี้เอวัง